สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญนภา ทองศรีรักษ์ รหัสนักศึกษา ห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์สามสามศูนย์เก้าแปด เป็นนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกฟิสิกส์ค่ะ ในปัจจุบันนี้สื่อมีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น โดยสื่อการเรียนการสอนจะมีรูปแบบที่หลากหลาย อย่างเช่นแอปพลิเคชัน หรืออินโฟกราฟิกต่างๆ หรือแม้กระทั่งสื่อทำมือ ซึ่งดิฉันได้จัดทำชุดสื่อการสอนบิงโกแรงและการเคลื่อนที่นี้ขึ้นมา เพื่อช่วยในการสื่อสารระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียนให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน เพื่อกระตุ้นและสร้างความสนใจให้แก่ผู้เรียน และยังช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการใช้สื่อสื่อการสอนชุดนี้มีชื่อว่าบิงโกแรงและการเคลื่อนที่ค่ะ
วิธีการใช้สื่อการสอนนะคะ หนึ่ง ครูจะทำการแจกกระดานตารางเกมบิงโกให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่น สอง ครูจะทำการสุ่มหยิบคำถามขึ้นมาครั้งละหนึ่งใบ คำถามข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลาเป็นปริมาณสเกลาร์คำคำตอบนั่นก็คืออัตราเร็ว คำถามข้อที่สองซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นก็คือกฎข้อที่สองของนิวตัน คำถามข้อที่สาม ปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทาง นั่นก็คือปริมาณเวกเตอร์ ข้อที่สี่ สูตรในการหาความเร่งก็คือ A เท่ากับ V ลบ U ส่วนด้วย T เมื่อกระดานตารางเกมบิงโกเรียงต่อกันเป็นแถวแนวนอน แนวทแยง หรือแนวตั้งก็จะถือว่านักเรียนคนนั้นบิงโก และจะชนะเกมไปในทันทีค่ะ
ประโยชน์ของสื่อการสอนชุดนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับนิยาม ความหมาย และสูตรของแรงในการเคลื่อนที่ และเพื่อให้นักเรียนได้สนุกสนใจในเนื้อหาการเรียนการสอน ดิฉันมองว่าสื่อการสอนบิงโกแรงในการเคลื่อนที่นี้ จะมีประโยชน์ในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน และช่วยจุดประกายความคิดหรือไอเดียใหม่ๆ ให้แก่ครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และเป็นประโยชน์ในอนาคตได้ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอ สื่อการสอนบิงโกแรงและการเคลื่อนที่ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ